อยู่นี่หลังหนึ่งครับ ว่าจังใด ใส่ไว้บ่ไกลกันดอกครับ มอนกับหลังมอน มีอีกแล้ว จักตัว อู้ สวัสดีตอนแลงๆ ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ คือเก่าคือเดิมครับผม นานๆ มาทีครับ อ่ะ มื้อนี้นั่งหลายปวดแอวครับ เฮ็ดตุ้มเฮา ออกมาหยองบางจักบาทกัน มื้อนี้ได้ตุ้มมาเท่าใดนะ 2 4 6 8 10 12 13 หลังครับ บั้งลันอีกสี่บั้งครับผม หมายเฮากับน้ำสาแหละครับ แต่ว่าสานี่คือฮอยสูบแล้ว แต่ว่าปลาคือหลายแต่ซั่นนี่ แม่นเขาเจ้าเอาแต่ปลาค่อบ่ ปลาเข็งเลย ไอ้ซ้ำหม้อน้ำฮ้อนไหม เขาเจ้าสูบเรื่องนี้ไหม ดินเปียกๆ อยู่ เพิ่นบ่กินปลาเข็งบ่ เหยื่อเฮาครับผม เห็นแล้วจะหิวข้าว โอ้ อัดมาอย่างแน่นเลยพี่น้อง นี่ แม่นหยังล่ะวะติ ปลาอีเดือดต้มครับ ต้มปลาอีเดือดเนาะ โอ้ย เปิดออกสบายท้องเลย ซ้อนเฮาเสียแล้ว ใส่บูซ้อน เอา สานี่ก็จะใส่ตุ้มหลังหนึ่งกับบั้งลันบั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหาซ้อนก่อนครับ เอากันลงมาในสาแล้วครับผม เดี๋ยวใส่เบิ่งจักหลังหนึ่งเนาะ ตุ้มก็ใส่ไปนำง่าไม้นะครับ บั้งลันก็ว่าสิใส่มุมพุ่นแหละพี่น้อง ไป สงสัยเพิ่นสูบปลาบ่แห้งครับ ปลาบ่อนไหลคือเก่าอยู่ มันก็เจ้าเปียงน้ำลงนี่ จักจังใดบ่รู้ ลองเบิ่งครับผม ไปเลยครับผม ใส่ไปในเงาไม้นี่แหละ จักสิเป็นจั่งใด สะมันมาแก่นเนี่ย มีบ่นอปลาไหล มีแต่ง่าไม้เด้อ เอา ล็อกพอดีครับผม เรียบร้อยครับ ใส่เหยื่อต่อไปครับผม ใส่ละซ้อน หาซ้อนบ่ทันเห็นอยู่ อู้ ฮ้อน บ่ต้องใส่หลายครับ ประมาณสามตัวเนาะ ประมาณซ้อนน้อยๆ ครับ น้ำลงไป เอา ใส่ลงไปเลย 3 ช้อนโต๊ะ หักไม้เสียบไว้ครับ เพื่อมันแน่นๆ หน่อย อย่ามันล้ม มันบังงาเด้อ เอาไว้เลย เอาได้ไง เรียบร้อยครับผม เอา ก็เดี๋ยวหาใบไม้มาโปะกันครับ พี่น้องมาซอยยามอีกแล้ว ไปครับผม เจอกันตอนแลงครับ เออ ตอนแลงก่อนนะ <laughs> โอ้ย เอา ไปทั่วทีปทั่วแดนละ ไป เจอกันตอนเช้าครับ เอาไหม แหม สมอน้ำฮ้อนเลย นี่บ่กินปลาเข็งทั้งนอกเบิดก่อนบ่บัดนี้ ไปผม เจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ นี่เวลายามปลาไหลของเราพี่น้อง 6 โมงตรงครับผม แจ้งยากครับ เอา หลังแรกแหกมัน อยู่นี่แหละครับผม ตุ้มก็ยังเฮ็ดซุมื้อนะครับเด้อ ตุ้ม มื้อนี้ก็มาแต่เช้าก็ย้อนว่าไปแพ็คตุ้มส่งแล้วครับผม สนใจตุ้มก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0828677504 ครับผม แต่ว่าผู้ใดรอได้ก็รอได้ครับเด้อ คิวกลางปีหน้าครับ เดือน 7 เดือนกรกฎาคมเนาะ แม่นบ่ แม่นอยู่ติ ต้องได้แหกมันครับผม ไอดีไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละครับ เป็นไง เสียบบ่ไปอีกก็ดีเฮา ถึง ได้ยัง เต้นน้องแดงแดง เห็นไหม มีเต่าตัวหนึ่ง โอ้ บ่คือเลยเนาะ เอ้า บ่ดอก หลังแรกก็บ่หมานแล้วครับผม มันหนาวครับมื้อนี้ หลังที่สองครับ อยู่นี่สองหลัง แต่ได้ป่นได้แจ่วบ่เฮามื้อนี้ ล่มหลังงางเลย พื้นใส่กับแก่น เอา หลังที่สองก็เงียบครับ บ่อยากบ่ว่าปลาอีเดือด เอาไปเบิ่งอยู่มุมนี้ครับ หลังที่สามก็เงียบ ไป หม่องใหม่ครับ เบิดแล้วบ่ปลาไหล เอา นี่สาใส่เบิ่งหวานแล้วครับ เดี๋ยวพยายามบังลันก่อน ตุ่มเฮาลืมปกฮอดใบไม้พี่น้องพุ้น ตั้งเกเรอยู่พุ้น ถ่ายคลิปแล้วไปเลย เอา ยามบังลันก่อนครับ เป็นได หมานบ่บังลันเฮา มีแต่มดแดงเลยล่ะ เวลา เงียบปิ๊ด บ่เข้าวะ ไปพุ้น ตุ่มเฮาพี่น้อง หลังสามหลังสี่แล้ว บ่ทันเห็นปลาพอโตอยู่ จักโตในเปียง นั่น มาแล้วครับผม มาแล้ว แต้มแรกแหกหมานเฮา ปูตัวหนึ่ง ปลาไหลมาตัวหนึ่งครับผม ปูสอง ถิ่มซะปลา เซาใส่ละ บ่ค่อยหมานแล้วครับ ใส่ยามนี่ ปลาไหลเข้าฮูไปแล้วครับ ถืกยากอยู่ดอก ไป ใกล้แจ้งแล้วครับผม ใส่ห่างกันเติบอยู่มื้อนี้ บังลันครับ ใส่บังลันไว้หลังเดียว เอ้ย คือบ่ค่อยหมานเลยช่วงนี้ หากินยากแล้วครับยามนี้ เงียบปิ๊ด เงียบว่าตัว เงียบครับผม เอา อยู่นี่ใส่หลังหนึ่งครับ พระเจ้าสูบสาแล้วล่ะ ถ้ามันมีปลาไหลเหลือ มันก็เจ้าแทงอยู่มุนเบิด จักฮูปลาไหล จักฮูปูพี่น้อง ว่าฮูปลาไหลแหละ จ้องป่องอยู่ ผู้ใดเปิดตุ่มเฮาวะ แม่นบ่ บ่แม่น จะไปส่ำนี้เองเลย ลุ้นกันมั้ง บ่เข้า ตึงเงิดครับ ปลาไหลก็มึนนะวะ บ่ยอมเข้าเลย ไป ไปหมายเด็ดครับผมบัดนี้ เอา ยามบังลั่นครับผม หลังหนึ่ง โอ้ย เขาเจ้าใส่แหนบอยู่ กำลังยามอยู่ ยังก็เหลี่ยมๆ ดอกผักบุ้งนะ มึงบังลั่นเฮาครับผม สู้เขาบ่เนี่ย บังได้ก็บ่หนักจักเทื่อ โอ้ หนักอย่างน้อยบัง หนักน้ำมันก็เลยดิ โอ้ย มิดจีรี ไปเด้ เต้นจ้าจ้าวะ โอ้ เต้นแล้ว เอามันไปแล้วเมื่อคืนเนี่ย เนาะ เขาเจ้าก็บ่หมานกันแหละ ยามแนบก็ได้ ไปครับผม ไม้เด็ด จักสิเด็ดแท้บ่ดอก คิดว่าเด้ บ่เคยใส่จักเทื่อ นี่เป็นฮองครับ พอได้ขัวบ่มื้อนี้ นี่อ่ะ นี่อ่ะ เด็ดบ่บัดนี้ เด็ดไม่เด็ด จักตัว ตัวเดียว โอ้ ตัวใหญ่อยู่ เนาะ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ บ่ได้เอาแบตมานำครับ หมานมาแล้ว หมานมาแล้ว ใหญ่อยู่ อ้าว ถ่ายอยู่นี่ เดี๋ยวไปพู้นอีกสามหลังครับผม อยู่นี่หลังหนึ่งครับ ว่าจังใด ใส่ไว้บ่ไกลกันหรอกครับ มอน กำลังมอน มีอีกแล้ว จักตัว อู้ พระเจ้าจอด บอกแล้วมันหมายเด็ดครับผม หมายเด็ด บักคูรูครับผม ตัวใหญ่อยู่ อย่าเต้นออกเลย อย่า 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 บักเขือกับบักเขือ หลังนี้มีปลาคอด้วยครับ นี่ปลาคอกับเขา นี่ ปลาคอได้มาตัวหนึ่งครับ หมายเด็ด หมายเด็ด ไปพุ่นกับผมบัดนี่ เอา นี่จัดไปสองหลังครับผม พุ้นหลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง หลังนี้ใส่ไว้ห่างๆ ดอก เป็นได จึงจึงจึง เบาแว่น ว่าละตัว บ่ถืก ไป ไปฝั่งพุ้นครับ โอ้ หม่องเป็นตาถืก มันบ่ถืก ม่วนทางนั้นบ่หมานครับ หม่องนี้ดู จึงจึง เงียบอีกแล้ว ไป กินคักซะสู โอ้ วันที่จังได้บวกนี่ไหม หม่องบ่เป็นตาถือ บ่ถือไว้น้ำตื้นๆ นึง เบิ่งหลังนี้ครับ บ่ค่อยคือปานใดดอก สาเป็นแปนซะ อยากใส่ เบิดหม่องนี้ไปเลยเด้ นั่น ว่าตัว บ่คืออีหลี บ่ผ่านครับผม มันเป็นขี้ดินเอียดแถวนี้ หลังนี้อยู่ห้องครับ หลังนี้แฮงแต่บ่คือครับ เลิกละ เอ้า โอ้ เรียกว่าบ่คือครับผม สองหลอดอยู่ ตัวบ่ใหญ่ เอา ตุ่มไหม เดี๋ยวล้างดีๆ ก่อน แกงมาโลด บ่ต้องย่านออก ตุ่มเฮา ย่านแต่มันบ่เข้าละ สองตัวครับ น้อยๆ อะไรน้อยล่ะ อยู่นำห้อง เอาเนาะ เอา ไปผมเลยอีกบ่หลายหลัง นี่อีกสามสี่หลังนี่แหละวะ เอา นี่หลังหนึ่งครับผม นี่คลองครับ เป็นได ใส่หลายเทื่อแล้วล่ะ หม่องนี้ก็ได้ จึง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  นั่น มิดซีหลี เอา เหลือสองหลัง นั่นน่ะเนาะ เดี๋ยวบังลั่นบังหนึ่งก็ตุ่ม เอ๊ะ ตัวบ่ล่ะ กบบ่ล่ะ เดี๋ยว ไอ้อยู่ เอา คนมาใส่แหนบครับ ไปสองตัวว่าซั่น นี่ละ มันใส่แบบนี้ละแหนบ มันก็ใส่อยู่ ได้ตัวหนึ่งว่าซั่น กบหายากครับปีนี้ ใส่กับบ่คุ้มค่าหาดอก โอ้ย บ่มีครับ ไปลุ้นบั้งลันเนาะ หลังสุดท้ายครับผม เป็นจั่งใด หลังสุดท้ายครับผม คนมาลักยามบ่วะ เพิ่นใส่แหนบบ่หั่น หญ้าเฮา เอาหญ้าคือเก่าอยู่ แสดงว่าเขาบ่ได้ลักยาม แห้งแท้บั้งลัน คือบ่เนี่ย โอ้ย ยากยากยามซะ เบาแว่น ปลาต้มยังไอ้เนี่ยคือเก่าอยู่ มิดปันบักหอยไข่ โอ้ย บ่หมานเลยพี่น้อง หลังสุดท้าย ไปสรุปยอดครับผม ไปครับผม สรุปแล้ว ใส่บักหลาย เขาอยู่สี่หลังครับ มันหากินยาก สวัสดีตอนเช้าครับผม อย่างเป็นทางการ กับช่องอีสานเขียว ออกมา ปับ สองหลอดครับผม ได้ขวใหญ่อยู่ ปลาไหลมันหายากครับยามนี่ นี่มันเบิดก็บ่รู้ดอกว่า <laughs> แต่บังเก่า ไงครับผม อยู่ว่าประมาณ 7 ขีดครับตัวนี้ บ่ 6 กับ 7 ละ หรือบุ๊บ ตะปูเอาไว้นี้ เป็นเหยื่อปลาไหลอีกคือเก่าครับผม ตื่น กินท้องปลางางเลย เต่ากัด เสร็จบ่กองดองหรอบ่ บ่ดิ้นหรอ มา ยังมีต่อ ตัวนี้มันเป็นหยังวะ รับบ่ บุ๊บ เจ็บบ่กองดองเลยเหรอ เอา แต่นั้นเรียบร้อยครับผม ได้ขวหนึ่งอยู่ อาศัยใส่หลายหลังครับ <laughs> ตุ่มเขา ตุ่มไม้มาสองหลัง โอ้ อลังการอยู่ ตัวใหญ่ครับ เขาได้เนาะ งานรุ่นใหม่เขา ตัวน้อยตัวใหญ่บ่เกี่ยงครับผม พุ่น ขึ้นมาแล้วพุ่น ปั๊บ